แล้วรถหันมาทางแล้วทำไงคืน คืน คืนไปเลย หมุนไป เออ หมุนไป หมุนไปตั้งเยอะ หมุนเยอะก็ต้องคืนเยอะ เออ ถ้าเลี้ยวมาเยอะก็ต้องคืนเยอะ เลี้ยวน้อยก็คืนน้อย ใช้ความรู้สึก มันก็ให้มันพอดีพอดีกัน
จ้ะ
ถ้ารู้สึกว่าฉันเลี้ยวมาเยอะ อ่ะฉันคืนนิดเดียว <laughs> ขี้โกง เออ เอามาเยอะแต่คืนนิดเดียว เอามาเยอะมันก็ต้องคืนเยอะ ไอ้ไปตามทางนี่ไม่ไม่ไม่เป็นห่วงแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้พี่พรขับรถตรงทางแล้วค่ะ จากวันแรกที่ขับรถไม่ตรงทาง ตอนนี้ขับรถตรงทางแล้ว รู้จักหลบรถที่จอดอยู่ข้างทาง เลี้ยวสวนกันได้แล้ว เลี้ยวสวนกันกับรถที่ออกมาจากซอยอย่างเงี้ยได้ เหลือแต่เลี้ยวก็ได้แล้วนะ เลี้ยวเข้าซอยออกซอยนะคะ ได้แล้วคล่องแล้วค่ะ ยกเว้นแต่จะลืมไหมนี่แหละ ห้ามมือ
ไม่ ไม่ค่ะวันนี้ก็เตือนตัวเองตั้งแต่ตื่นนอนแล้ว ให้มีสติให้มีสติ
ใช่ ถ้ามีสติเราทำได้ทุกอย่าง แต่วันแรกอะพี่พรไม่มีสติ ไม่มีเลย
ใช่ค่ะ
ไม่มีสมาธิ ไม่มีสติ ทำอะไรเราเราไม่รู้
ตามองอยู่ข้างบนนู่น
เราไม่รู้ว่าเราดูอะไร เราไม่รู้ว่าเราต้องทำอะไร
ใช่
เห็นทางอย่างนี้ไหม ไม่เห็น อะไรเป็นอะไรก็ไม่รู้ มองก็จริงนะแต่ลอย มองไปแล้วมันลอยอะ มองแต่ลอย ไม่รู้เห็นอะไรเป็นอะไร ไม่เอาเบียดซ้ายนะคะ เออ เราไม่เอาเข้าลึกๆหรอก มันเบียด แค่มันอยู่บนทางก็พอละ ไหนเราลองตรงไปนะคะ รอบนี้ตรงไปไม่เลี้ยวแยกนี้สิ ไปนี่แยกแล้วก็ดูซ้ายดูขวาระวังรถมาปรับรถให้ตรงทาง ทางโค้งก็โค้งไป ดูรวมๆทั่วๆ เออ ไป อืมเปิดสัญญาณไฟเลี้ยวขวา เลนซ้าย พอถึงปากซอย แล้วก็หันหน้ารถไปทางขวานิดนึงกับเบรกชะลอ เบรกเบาๆชะลอเบาๆ เออแล้วก็ พอถึงปากซอย แล้วก็จอดชะลออ่า
จอดมอง
แล้วก็ดูซ้ายขวาจอดมองดีๆ ค่อยๆ ดูซ้ายดูขวา วางไหมคะ วาง
ว่างค่ะ
จ้ะ ไป เลี้ยวไป ค่อยๆ ค่อยๆ หมุนไปหนึ่งรอบ หมุนไปหนึ่งรอบ พอ แล้วก็ดูเช็คทางนะคะ เช็คทาง เนี่ย เช็คทาง มองไป ปล่อยเบรก อ่ะ ปล่อยมือ ปล่อยมือหลวมๆ มือหลวมๆ ประคองกลับมา ไป พี่ก็ไม่หลวมอีกแล้วเนี่ย
ใช่ไหมคะ
ดึง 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 ดึงมัน เห็นไหม ต้องมานั่งปรับขวาอีก
อืม
ทุกพี่ ก็พี่กลัวไปเองนี่แหละ คิดไปเองเนี่ย กลัวว่าเนี่ยครูเพนถ่ายคลิปเดี๋ยวมันจะไม่สวย
ใช่
ว้ เดี๋ยวมันจะไม่สวย แล้วไอ้ตอนที่เพนไม่ถ่ายคลิปพี่ว่าอ่ะพี่เอาดีๆนะ ค่อยๆขึ้น โอเค สวย แล้วตรงที่เป๊ะอะพี่ทำเหมือนเมื่อกี้นี่ไหมล่ะ ตอนที่มันสวยเป๊ะอะ มันก็ค่อยๆทำถูกไหม
จ้ะ
เออ นี่เป็นถ่ายคลิปกลัวจะไม่สวย <laughs> มันก็ไม่สวยไง
นั่นแหละ
แล้วกลัวอะไรมันจะเป็นอย่างนั้น
กลัวขาดกลัวเกินเนาะ
เออ กลัวไม่พอดี จริงๆอะพี่ค่อยๆทำก็พอดีไปเองอะค่ะ วันนี้เลี้ยวเป็นแล้วแหละ พี่พรอะเลี้ยวเป็น แค่คุณแนะนำ แนะนำนิดเดียว เตือนเตือนอะคอยเตือนเฉยๆ ไม่ต้องคอยบอกแล้วว่าหมุนแค่ไหน คืนตอนไหน แค่แนะนำ คอยเตือนเตือน ปรับรถให้ตรงทางด้วยนะคะ จ้า เดี๋ยวเราจะเลี้ยวแยกหน้านี่ แยกเนี้ย เลี้ยวไม่เคยตรงเลยมาก่อน อันนี้ก็ไม่ต้องกลัว <laughs> เอาไม่ต้องกลัวไม่ตรงนะ มันตรง เดี๋ยววิ่งไปเนี่ยเลนซ้ายนี่แหละ ก็เบรกชะลอเบาๆ เบรกเบาๆ พอหัวรถถึงปากซอยเราค่อยเริ่มเลี้ยวนะคะ โอเค อ่ะ หัวรถถึงปากซอย จ้า หัวรถถึง อ่ะ เลี้ยวไป เลี้ยว เลี้ยว จ้ะ เลี้ยว ค่ะ เลี้ยวไป ปรับแต่งเอาให้หน้ารถมันตรงกับทาง ขึ้น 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 ค่อยๆ ขึ้น สวยๆ โอเค เป๊ะ สังเกตเห็นคนขับไหมคะ เขามองที่ไหน เขามองทาง เออ แต่คลิปแรกๆไม่มองทางนะคะ คลิปแรกมองหัวรถ ตรงหรือยัง พ้นไหม พ้นไหม สวยแล้วค่ะนี่ เลี้ยวสวยค่ะ เอาเลี้ยวเป็นก่อน ถ้าเราอยากขับรถเป็นก็แค่เลี้ยวเป็นค่ะ เลี้ยวเป็นเบรกเป็น ใช้คันเร่งเป็น ใช้คันเร่งเป็นหมายถึงเวลาเหยียบเนี่ย เรารู้ว่าเราต้องเอาเท้ามาวางคันเร่งตอนไหน แล้วก็แตะแค่ไหน ส่วนเบรกเป็นก็คือเบรกจะต้องไม่จึ๊กๆ เอารถออกไปนะ เดี๋ยวรถลงข้างทางนะพี่
จ้ะ
เออ ปรับดีๆค่ะ อยู่ฝั่งซ้ายไว้ค่ะ
ฟัง
ฝั่งซ้ายไว้ อืม เอาเข้าโค้งไปนะคะ ให้หัวรถถึงโค้งก่อนแล้วค่อยโค้งไป อืม ใช่ ไม่ ไม่เบรกแรงนะคะพี่ เห็นไหมเสียหลัก พอเบรกแรงแล้วเสียหลักเสียการทรงตัว เออ อ่า นี่ อ่า ฝั่งซ้ายของเรา ฝั่งซ้ายของเรา ปรับหน้ารถให้ตรง ปรับขวาหน้ารถให้ตรง ปรับขวาหน้ารถให้ตรง เราไม่ต้องกลัวนะว่าเราจะหมุนพวงมาลัยไปทางขวา เราจะโดนรถเขาน่ะ พอเอาหน้ารถค่ะ ไม่ได้เอาพวงมาลัย รถเราไม่ได้ชน รถเราเนี่ยไม่ได้ชนกับเขา เพราะพวงมาลัยเราหมุนไปทางขวาหรอกนะ เพราะหน้ารถเราไปซ้ายเราไม่หมุนขวาเนี่ยรถเราก็ไม่ตรง รถเราลงข้างทางอยู่ดี เออ ไป เลี้ยวค่ะ นี่ มา เลี้ยวมา ช้าๆค่ะ พี่ต้องหาจังหวะของรถกับตัวเอง หาจังหวะของรถกับตัวเอง ครูจะให้เห็นว่าซอยมันแคบนะคะนี่ ซอยแคบ อ่ะเลี้ยวให้พอดีเลี้ยวให้พอดี มือ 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 ค่อยๆประคองดูทางด้วยรถเข้าเลนซ้ายหรือเปล่าประคองอ่ะขึ้นขึ้นต่ออย่าไปดึงมันไว้ค่ะไอ้พวงมาลัยอ่ะจับประคองคือเขาจับประคองเออถ้ามันไม่ไอ้นั่นก็จับไปก่อนโอเคแล้วหยุดหมุนหมายถึงหยุดหมุนแต่ไม่ใช่ไปดึงมันไว้ไม่ให้มันไปไม่ใช่ ไม่ใช่การฝืนการดึงการทึงมันไว้ ไปฝืนมัน เมื่อกี้นี่แค่ประคองประคองอู้มันยังไม่ตรงก็หยุดก่อนหยุดหมุนก่อนแต่ไม่ใช่ไปดึงมันไว้ก่อนหยุดหมุนเสร็จแล้วเออประคองได้แล้วเออมันอยากคืนต่อเอาไปต่อมันจะสวยเป๊ะไปเองเป็นธรรมชาติของมันไปเองนะคะ แยกเมื่อกี้ที่ผ่านมาเมื่อวานพี่พรจะเสยข้างทางไปแล้วเนี่ย เพราะไอ้เลี้ยวไม่คืนนี่แหละไปดึงมันไว้เลยหายเลย เลี้ยวได้เลย
กลัวเลยแหละเมื่อคืนเนี่ย
เอ๊ะไปเหยียบคันเร่งค่ะ
ไปดูนะ เวลาเราขับไปคนเดียวเราจะไม่ไปใกล้เลยแยกนั้น <laughs> เตือนตัวเองเลย
อ่า เมื่อวานพี่พรเลี้ยวซ้ายมาแบบเมื่อกี้นี้นะคะแต่ว่าคืนไม่ทันเสร็จค่ะคืนนิดเดียวเสร็จแล้วไปเหยียบคันเร่งค่ะ คืนล้อยังไม่ทันตรงเลยรถรถน่ะยังไม่ได้วิ่งตรงเลยคืนไม่เสร็จแต่เอาเอาเท้าไปวางคันเร่งเหยียบคันเร่งรถลงข้างทางค่ะ แต่ครูช่วยไว้ได้นะคะเซฟได้แล้วก็ตัวเองก็เอากลับมาเบรกทัน แต่ตกใจตอนเหยียบคันเร่งไงแล้วถ้าเกิดไม่มีครูล่ะมันก็ดีนะพี่ที่มันเกิด มันไม่เกิดตอนที่เพนไม่อยู่
มันจะได้เตือนเนาะ
ใช
ขอบ่คุณค่ะ
จะได้เตือนคือพี่อ่ะจะเพนสอนปุ๊บแล้วพี่ทำเป๊ะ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 ดีเลยโอ้โหอันนั้นมันก็ไม่มีข้อเราไม่รู้นะเวลามันเกิดขึ้นจริงเราก็ไม่รู้ว่าเราจะทำยังไง
ค่ะ จ้ะ เป็นบทเรียน
ใช่ เป็น ทำตอนอยู่กับครูเนี่ยดีแล้ว เดี๋ยวเวลาครูไม่อยู่จะได้ไม่ทำ อ่ะเบรกชะลอจ้ะเบรกเบาๆเบรกเบาๆอืมถึงทางแยก อ่ะเลี้ยวไปเบรกเบาๆแล้วเลี้ยวไปดีๆค่ะ เลี้ยวสวยๆเลี้ยวไปหนึ่งรอบก่อนหนึ่งรอบหนึ่งรอบเสร็จแล้วทำไงคะปรับแต่งเอาให้มันพอดีกับทางปรับแต่ง ปรับแต่งให้มันพอดีกับทาง อืม จ้าขึ้นประคอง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  ประคองสวยๆงามๆจ้ารถก็สวยคนขับก็สวยโอ้ตายตายขับ
ขอบคุณค่ะ
ขี้เหร่คนขับขี้เหร่หมายถึงว่าขับรถได้ขี้เหร่มาก
<laughs> อ๋อ
รถไม่เคยตรงทางเลยรถก็สวยคนขับก็สวยเราก็ต้องขับสวยๆด้วย
ขอบคุณค่ะจะจำไว้
อืม เออจริงๆนะพี่บางคนเป็นเห็นนะรถโอ้โหคันนึงเป็นล้านขับเบนซ์ขับบีเอ็ม
อืม
คนขับก็สวยนะ
อืม
จอดรถขี้เละขี้เหร่
นั่นแหละ
ท้ายไปทางหัวไปอีกทางหนึ่งแถมล้อก็ไม่ตรง
เออ
อะไรเนี่ยเธอขับอะไรเนี่ยเธอมันเธอขับรถไม่เหมาะกับ ที่เธอทำนะมันไม่เหมาะกับราคารถเลย โอ้ยตาย
เสียยี่ห้อหมดใช่ไหม
ใช่โหรถเราก็แพงอะพี่ คนขับก็สวยเดินลงไปนี่ตัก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 
กลัวเขามาเสยตูดแล้วเนาะขับไม่สวยอะ
แต่รถใช่ แล้วจอดอะไร ไม่งามเลย
ตัวไม่ใช่
เลี้ยวก็ไม่งามเลี้ยวเลี้ยวนี่กินเลนเพื่อนตลอด อันนั้นก็ไม่ควรค่ะ ใช่ไหม
ใช่ค่ะอันตราย
อ่า ไหนลองชิดขวาค่ะเบรกเปิดสัญญาณไฟซ้าย เบรก เบรกเบาๆนี่เปิดสัญญาณไฟซ้ายนะคะพอเราจะเลี้ยวเข้าบ้านชิดขวาเยอะๆเบรกแล้วชิดขวาเยอะๆฟังครู อ้าวดูกระจกข้างด้วยนะ ชิดขวาเยอะๆเดี๋ยวชิด
อืม
เบรกชะลอชิดขวาเยอะๆเออโอเค อ่ะรถถึงบ้านแล้วค่ะ ยังยังไม่ถึงเพราะพี่เบรกก่อนถึง อ่ะเบรกเอาเลี้ยวเข้าบ้าน นี่เลี้ยวเลี้ยว อ่ะเลี้ยวเข้ามาเลี้ยว เลี้ยวมา ค่อยๆอย่าเพิ่งเอาแต่หมุน <laughs> พี่ยังไม่ได้ปล่อยเบรกบ้างเลย
อืม
ยังไม่รู้เลยรถไปถึงไหนแล้วเออเอารถไปก่อนแล้วก็เลี้ยวเพิ่มเติมอะไรก็ว่าไป เออมันต้องรถไปด้วยวิ่งด้วยพอจับไว้นะจับไว้
จ้ะ
เพราะถ้าพี่หมุนเพิ่มพี่ว่ารถมาซ้ายหรือไปขวา
ไปสาย
ถูกอ่ะคืนประคองคืนเบาๆนี่คืนนะคะเพราะหน้ารถมันเริ่มเข้าทางได้แล้วเริ่มเริ่มเข้ามาในในพื้นที่บ้านแล้วก็เริ่มคืนไปเริ่มคืนค่ะคืนสวยๆค่ะเบรกชะลอจับไว้นะพี่จับไว้ ถ้าเราคืนตอนนี้รถไม่รถไม่ตรงใช่ไหมเนี่ยรถไม่ตรงเราก็จะไม่คืนอ่ะคืนประคองคืนให้รถตรงสวยๆ ประคองคืนเบรก ค่อยๆรถยังไม่ตรงเป๊ะนะพี่ พี่ดูจังหวะรถกับตัวเองด้วย อ่าตรงเป๊ะแล้วค่ะ ตรงเป๊ะละ ตรงเป๊ะเนี่ยหน้ารถหมายถึงว่ารถนะคะมันเข้ามาตรงทางตรงเป๊ะเลยเนี่ย
จ้ะ
สองข้างตรงแล้วเราก็เลยอ่ะคืนล้อตรงแล้วก็
เช็คดู
วิ่งเข้าไปค่ะเช็ค เออฉันสวยแค่ไหนก็ปรับแต่งได้นะคะพวงมาลัยก็ยังปรับแต่งได้ตลอด อืม อ่ะพี่พร
หืม
ดึงเบรกมือด้วยค่ะดึงเบรกมือแล้ว ดึงขึ้นโอเค อันนี้เป็นเบรกมือไฟฟ้านะคะเป็นอ่าหลายคนอาจจะไม่เห็นนะเพราะว่าบางคนก็มีรถแค่หลักแสนนะคะ เป็นแบบนี้จะเป็นรถหลักล้านนะคะราคาหลักล้านจะมีเบรกมือแบบนี้นะคะก็คือถ้ากดลงนะคะจะเป็นเบรกมือเอาเอาเบรกมือลงกดลงแต่ถ้าเกิด
Donald Trump and his wife and his kid all have coronavirus.
ว่าเราดึง เบรกมือก็คือ ดึงขึ้นแบบนี้ เขาเรียกว่าเบรกมือไฟฟ้านะคะ
And they think everybody on the plane's going
อ่ะให้ดูข้างนอกนะคะรอบนี้จะจอดสวยหน่อยนะคะ จอดเข้ามา ตรงทางนะคะ นี่นะคะ สวย ถ้ามันต้องตีวงเลี้ยวดีๆนะคะเนี่ยทางต้องตีวงเลี้ยวกว้างๆสำหรับคนที่ มีลักษณะการเข้าบ้านแบบนี้นะคะชิดขวาค่ะตีวงเลี้ยวเข้ามา ตีวงเลี้ยวเข้ามาในทางมันจะง่ายนะคะ จะทำให้รถเราเลี้ยวเข้าง่าย แล้วเวลาออกจะออกง่ายด้วย แต่ถ้าสมมติเราเลี้ยวเข้ามาแล้วมันจอดเบียดซ้ายนะคะ พอเบียดซ้ายปุ๊บเวลาเราออกใช่ไหมมันก็จะเบียดกระทงกระถางเนี่ย ฝั่งนี้ออกนะคะ จอดให้ตรงกลาง แล้วอยากเข้าตรงกลางก็ต้องตีวงเลี้ยวกว้างๆ แล้วก็เอาหน้าเข้ามาดูสองข้างให้ดีๆนะคะ ให้สองข้างเนี่ยมันพอดีกัน อย่าให้มันเข้าไปทางด้านใดด้านหนึ่งมากเกินไป มันถึงจะเข้าได้สวยแบบนี้นะคะ อ่ะไปออก เหยียบเบรกไว้ อืม เราเกียร์ไม่ไม่ใช่
แรงไปใช่ไหม
เราจะเราจะเอาออก เราจะออก ใส่เกียร์อะไรออกอ่ะ
เอ้า sorry
อืมเกียร์ถอยออกอ่ะ อันนี้จอดสวยใช่ไหมแต่จะทำให้ออกง่าย
จ้ะ
เพราะว่าเนี่ยเราดูกระจกข้างซ้ายขวา มันมันมันอยู่ตรงกลาง มันทำให้ตอนออกเนี่ยเราชิดขวาได้เลย ค่อยๆชิดด้านขวาได้เลย หัวรถ เวลาเลี้ยวก็จะไปอยู่บนทางได้ง่าย ไม่ลงป่าฝั่งนู้นตอนออกไปจ้ะ
อ่า แกดีใจใหญ่เลยแฟนพี่
อ่ะเดี๋ยวชิดขวาไปเลย ชิดขวาได้ ชิดขวาได้พี่ จ้า เช็คซ้ายขวา เช็คขวาแล้วเช็คซ้ายบ้างนะ จ้า อย่าลืมเช็คซ้ายบ้างนี่ เช็ค
อ๋อค่ะ
เช็คว่า เอ๊ะ เวลาที่เราหมุนเพิ่มอีกได้ไหม ถ้าตอนนี้ฉันอยากหมุนเพิ่มอีกได้ไหม หัวรถเราจะเบียดขอบทางไหม เบียดต้นไม้หรือเปล่าเนี่ย ไม่เบียด ถ้าไม่เบียด เอ๊ะ เราเพิ่มอีกได้ไหม เพราะการที่เราเลี้ยวชิดขวาออกมันก็จะไปอยู่บนถนนได้ง่าย
จ้ะ
เออ ถอยออกไปมันก็อยู่บนถนน มันไม่ได้ไปอยู่ในป่า อืม โอเค แล้วพอถึง รั้ว
ถึงปากทาง
ถึงปากทาง อืม โอเค ปากทางเสร็จทำไง ค่อยๆนะคะ เออ เลี้ยวไม่สวย หมุนไม่สวย ไม่เป็นไรนะคะ เอา เอา เอาให้รถมันไปได้ดีได้โอเคก็พอแล้ว อืม
จ้ะคนแก่
เพราะเดี๋ยว เดี๋ยวพอเก่งอ่ะ มือ โอ้โห มัน smooth ไปเองค่ะ มันจะไม่ได้เก๊กๆกังๆแบบนี้หรอก
คนแก่หัวช้า
ขับได้นี่ก็โอเคแล้วเนาะ
จ้ะ <laughs> ก็ดีใจแล้ว
อืม จะไปฟิกก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้อง smooth สวยเป๊ะในภายในสามวัน ไม่ได้เนาะ
อืม
ไม่ได้หรอก
ได้แค่นี้ก็บุญโขแล้ว
เนี่ย โอเค ถอยมา ให้รถเรา ออกมาอยู่บนถนน ไม่อยู่ในป่า
อ๋อ
<laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวรถเราอยู่ในป่า ถ้าเราเลี้ยวช้าไง
จ้ะ
เราเบียดซ้ายเนี่ยออกมานี่ไม่ยากอ่ะ จอด โอเค
ไม่จึกๆด้วยเนาะ
ทำง่าย ไม่จึกๆแล้วนี่ เปลี่ยนเกียร์ก่อน อย่าลืมนะคะ เออ เปลี่ยนเกียร์เสร็จแล้วก็ อ่า ขึ้นดีๆ ขึ้นดีๆ หมุนสวยๆ หมุนสวยๆ อืม อ่า ต้องใจเย็นๆนะคะ คนอายุเยอะน่ะ จะไปแบบเหมือนว่าให้ smooth เลยให้เขาเก่งให้เขาคล่องเหมือนน้องครีมอย่างเงี้ยไม่ได้ จะให้พี่พรเหมือนน้องครีมก็ไม่ได้นะคะ
ใช่ค่ะ
ต้องให้พี่พรไปได้ไปเป็นเดี๋ยวมือมันถึงจะ smooth เองวันหลังค่ะ
ฝันมากเลยอยาก smooth นี่แหละ
อยากเป็นเนาะ
จ้ะ
อืม อ่ะไป ตอนเลี้ยวไขว้มือได้ เออ จะหมุนจะไขว้มือตอนหมุนพวงมาลัยเยอะๆได้ค่ะ แต่ตอนคืนเราใช้ประคองเอาแค่นั้นเอง อ่ะ หมุนไปจ้ะ หมุนไป เออ อย่าลืมดูรถทาง อ่ะ มาเลี้ยวมาค่ะ มา หมุนเพิ่ม จ้า หมุนเพิ่มมา หมุนเพิ่มมาเลยค่ะพี่ พอ พอประมาณ ได้ยัง รถเลี้ยวยัง
ได้แล้วค่ะ
เออ ได้แล้วเราก็จับไว้ค่ะ ปล่อยเบรกน้อย ปล่อยเบรกหน่อย ปล่อยเบรก รถเราไม่วิ่ง เอาขึ้น ขึ้น หมุนคืนแล้ว อ่า ค่อยๆ ประคอง ประคองขึ้นป้าย ไม่ให้รถลงข้างทางพี่ เบรก ครูไม่ได้ให้ดึงไว้
เอ้า
เอาไม่คืน
มันยังไม่หมดมันยังไม่คืนหมดเหรอ
อ่ะ พี่คิดว่าคืนน่ะไม่ได้นะคะ
โอ
ก็รถก็ยังเลี้ยวอยู่
้
พี่ไปดึงพวงมาลัยไว้เนี่ยเห็นไหมกลับไปที่เดิม
อืม
ฉันว่าพวงมาลัยฉันตรงแล้ว
กลับมาอีกแล้ว
พวงมาลัยตรงใครบอกว่ารถตรงไง
อืม
ก็ต้องคืนหมุนคืนไปเรื่อยๆสิ ฉันคิดว่ามันตรงแล้วเนี่ยพวงมาลัยฉันตรงแล้ว ได้ ไม่ได้หน้าลืมหลัง เดี๋ยวก็ได้ เดี๋ยวก็ไม่ได้ <laughs> นี่แล้วเลี้ยวออกสวยๆเนี่ย เลี้ยวแล้วไปเลยเนี่ย สวย มีนะ ไม่ใช่ไม่มีนะคะ พี่ก็ทำได้นะ เออ พอจดจ้องมากเกินไปก็อย่างนี้อีกอะ แต่แบบนี้นะคะ ถ้าเป็นแบบพี่พรแบบนี้ เดี๋ยวเวลาครูไม่อยู่แกไปได้ พอเวลาครูไม่อยู่อ่ะ จะมีสติมากกว่านี้ จะมีการตื่นตัว ตื่นตัวมากกว่านี้ เพราะว่ารู้ว่าไม่มีใครช่วย อืม แล้วพี่พรบอกว่า พี่พรคิดว่าเพนไม่อยู่ พี่พรจะเอารถออกจากบ้านแล้วขับมาแบบนี้คนเดียวได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้ จะทำใช่ไหม
จะทำค่ะ
จะทำแล้วทำแบบ เพราะถ้าเราไม่ขับคนเดียวอ่ะ มัน มันก็ไม่ ไม่ได้สักทีเนาะ
แต่มันมันจะไม่มันมันจะไม่ตื่นตัวคนเดียวเฮ้ย
อืม
มาคนเดียวนะ
เดี๋ยวคนนั้นก็บอกอย่างนี้ อันนี้ไม่ได้ ยิ่งถ้าไม่ใช่ครูเนี่ย เวลานั่งจะเสียสมาธิมากเลย
ใช่ค่ะใช่
เวลามีคนนั่งข้างนะ
ค่ะ
ถ้าไม่ใช่ครูนะ มีครูอยู่บางทีก็ยังเสียสมาธินะ ต้องรอครูบอก
ใช่ค่ะ
เอ๊ะ มันจะถูกอย่างที่ครูบอกไหมนะ ได้ยัง ได้ยัง เดี๋ยว อันนี้ได้พื้นฐานจากครูไปแล้วไง ทุกอย่างอยู่ในหัวพี่พรหมดแล้ว อยู่ในตัวพี่พรแล้ว ก็เหลือแต่ว่าเอาออกมาใช้ตอนที่ครูไม่อยู่ เดี๋ยวก็เก่ง ได้ขนาดนี้ อยากให้เห็นวันแรกมากเลย แต่ครูไม่ได้ทำนะ คลิปวันแรกอะ คือมันไม่ได้อะไรเลย <laughs> คือขับรถให้ตรงกับไม่ตรงประคอง
ขนาดคนขับยังโมโหเลย
ประคองอย่างนี้ไม่ได้นะ ประคองรถให้ตรงอะไม่ได้ ครูก็เลยไม่ทำคลิปนะคะ มันไม่ได้อะไรเลยอะ ไม่ได้ ไม่มี แล้วอยากให้เห็นว่าเนี่ย พี่แก พี่ไปเรียนมาแล้ว มีใบขับขี่แล้ว แต่ขับรถไม่ได้ ทีนี้พอมาเรียนกับครูเนี่ย สามวัน สามวันก็ใช่ว่านะคะ อ่ะ ไปเลี้ยวไป เลี้ยวได้ไงคะ หมุนไปก่อน เท่าไหร่ หมุนไปก่อนแค่ไหนคะ อ่าแล้วเสร็จแล้วเออพอรถเริ่มเลี้ยวแล้วปรับแต่งเอา
ไม่กินก่อน แล้วค่อยปรับแต่ง
พอหน้ารถถึงปากซอยปรับแต่งค่ะ
ค่ะ
ปรับแต่งแล้ว จ้า อืม โอเค ปรับแต่งเสร็จแล้วไอ้ปรับแต่งเสร็จแล้วทำไงคะปล่อยมือหลวมๆปล่อยเบรกด้วยปล่อยเบรกด้วยอ่าปล่อยมือหลวมๆปล่อยเบรกด้วยให้มันพอดี balance balance กัน จ้าไป เดี๋ยวเวลาพี่พรขับคนเดียวพี่หมอพี่พรจะเก่งไว เพราะเขาจะมี trick ของตัวเองและแต่ละคนที่ขับรถนะคะจะมี trick ของตัวเองอยู่ เทคนิคเทคนิคของตัวเองว่าฉันจะทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ต้องขับคนเดียว ขับคนเดียวขับบ่อยๆโอ้ครั้งสองครั้งเดี๋ยวเราก็มีวิธีของเราแล้วล่ะ จะทำไงให้มัน smooth จะทำไงให้มันดีแล้วเบรกจึ๊กจึ๊กพี่พรก็ไม่เป็นแล้วนะคะเลิกแล้วหายแล้ว พอเลิกเบรกจึ๊กจึ๊กแสดงว่าสติมาละคนที่เบรกจึ๊กจึ๊กเนี่ยคือยังไม่มีสตินะคะยังควบคุมรถไม่ได้ ก็ได้แล้ว มีใบขับขี่แล้ว แต่ขับรถไม่ได้ทำไงก็ไปไม่ได้ค่ะ <laughs> นะมีมีมีแฟนคลับ เอฟ ซี ครูบอกว่าอุ้ยถ้าอย่างนี้ก็อันตรายสิอ๋อไม่อันตรายค่ะเพราะแกขับไม่ได้เลย <laughs> เขาเพนบอกไงเพนโพสเมื่อวานเนี้ยเพนก็บอกว่าเนี่ยมีใบขับขี่แล้วแต่ขับรถไม่ได้ไปเรียนโรงเรียนมาแล้ว
จ้า เออ
แล้วเขาก็เข้ามามาคอมเมนต์อุ้ยตายแล้วอย่างนี้อันตรายสิคะ เออพี่บอกไม่อันตรายค่ะเพราะแกขับไม่ได้เลย <laughs> เอามันไม่ได้ไปไหนอะพี่ใช่ไหม
ใช่
เออไม่ได้ไปไหนจะอันตรายตรงไหนอะพี่
ใช่ค่ะ
อืมไปอ่ะปล่อยเบรก โอ้ย อันตรายตรงไหน
เออไม่ได้ไปไหนอ่ะ
ไม่ได้ไปไหนเลยถือแต่ใบขับขี่ไว้ไปไม่ได้ ขึ้นรถสตาร์ทถอยออกจากบ้าบ้านเมื่อกี้เหรอโอ้ยไม่ได้หรอก เออ ใช่ไหม
เห็นอยู่ นะอะไร ขำ
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่
เออแต่พี่พี่พรน่ะไปเรียนอ่ะชิดซ้ายมานี่มีรถมาชิดซ้ายนิดนึงชิดซ้ายแล้วเราก็ปรับพวงมาลัยให้ตรงถือพวงมาลัยตรง โอเคนี่แล้วก่อนหน้านี้นะบอกปรับซ้ายนิดนึงถือพวงมาลัยตรงไม่ตรงค่ะสามตรงก็ยังไม่ตรงยังไม่เอาคืนกลับมาเลย
กอดอยู่นั่นแหละ
เออดึงไว้อย่างเงี้ยพอไปทางไหนไปได้ทางเดียวอ่ะมันกลับมาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเออครูบอกชะลอไปแล้วพี่แกจอดไปแล้วค่ะ <laughs> จอดคากลางถนนไปแล้วเนี่ยตรงเนี้ยมีรถสวนมาตรงทางโค้ง
ตรงนี้เลยแหละเนี่ย
เออครูก็บอกชะลอชะลอแล้วชิดซ้ายไงเปล่าพี่แกจอดคาตรงเมื่อกี้เลยคาโค้งเลย
โอ้ตรงนี้อีกเนาะ
อืมจอดคาโค้งที่รถเขาสวนมาจะไปไม่ได้ติดท้ายรถเราน่ะ
อืม จ้ะ
เออดีเขาก็เบียดรถเราไป <laughs> เขาเบียดท้ายรถเราไป อืม อันนี้ได้แล้วแหละเห็นไหมคะจะคนดูจะเห็นนะว่าคนขับได้หรือไม่ได้ ไม่ใช่ครูบอกแล้วครูโกหกก็ต้องดูลักษณะของคนขับเขาเองว่าเขาได้หรือไม่ได้คนได้อาจจะเป็นยังไงคนขับได้เป็นยังไงคนขับไม่ได้เป็นยังไงอาการมันฟ้องนะคะ อาการของคนขับน่ะ จะฟ้องเอง ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
รู้สึกมั่นใจขึ้นไหมคะเนี่ย
มั่นใจขึ้นค่ะ
ว่าเราต้องขับรถได้เนาะเราจะต้องขับรถเก่งสักวันหนึ่ง
จ้ะ ใช่
วันหนึ่งเราจะต้องเก่งแน่นอน
เราจะต้องเอาให้ได้
อืม เขาทำได้เราก็ทำได้เนาะอย่างนี้โอเคใช่เปิดสัญญาณไฟขวาแล้วแซงหน่อยนึงแล้วเราก็ชิดชิดซ้ายกลับมาเหมือนเดิมด้วยนะ
ใช่ค่ะ จ้ะ
จ้า อ่ะโอเคชิดซ้ายกลับมาเหมือนเดิมอ่ะเราอย่าอย่าลืมมองกระจกซ้ายสักนิดนึงอ่ะขึ้นตรง ขึ้นตรง เบรกเบาๆ เบรกเบาๆ ค่อยๆชะลอจอดดูรถด้วย โอเค อ่ะเลี้ยวยังไงคะ เลี้ยวยังไง เอาค่อยๆใจเย็น <laughs> อันนี้บางทีก็ตั้งใจมากนะคะ ที่เห็นอาการแบบนี้เป็นเพราะตั้งใจมาก อยากทำได้ อ่ะปรับแต่ง ปรับแต่ง จ้า ปรับแต่ง เพื่อให้รถมันตรงกับทางนะคะ กับเลนซ้ายค่ะ เห็นไหม ไม่ว่ารถจะคันใหญ่แค่ไหนนะคะ เอาขึ้น ประคอง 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 ครูจะให้ดูนะคะ นี่ ไม่ว่ารถจะคันใหญ่แค่ไหน ทางจะแคบแค่ไหน ถ้าครูสอน ถ้าครูขับเข้าเลนซ้ายได้ นักเรียนครูก็ต้องขับเข้าเลนซ้ายให้ได้นะคะ เพราะมันทำได้ ไม่ใช่ว่า ครูสอน ครูบอกให้เข้าเลนซ้าย อ้าว แต่ครูเองยังทำไม่ได้เลยอ่ะ เลี้ยวเข้าเลนอื่นตลอด เออ อันนั้นก็ไม่ใช่ ถ้าครูทำได้แปลว่านักเรียนครูก็ต้องทำได้ ครูขอแค่เลี้ยวเข้าเลนเอง ไม่ต้องเลี้ยวเร็ว เราเริ่มจากเลี้ยวให้เป็นก่อน การเลี้ยวเป็นเนี่ยไม่จำเป็นต้องเลี้ยวเร็วค่ะ แต่ที่แรกวันแรกพี่พรจะเลี้ยวเร็วๆนะ เพราะในความรู้สึกเหมือนว่าถ้าเราเลี้ยวเป็นเราต้องเลี้ยวเร็วๆ เลี้ยวไปเลย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมอยาก smooth แต่จริงๆมันไม่ใช่
อยาก smooth ใช่ค่ะ
การทำแบบนั้นมันไม่ smooth มันทำให้เราเสียหลักเสียการทรงตัวควบคุมรถไม่ได้ เนาะ
จ้าใช่ค่ะใช่
มันต้องเลี้ยวช้าๆให้เป๊ะๆก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยเพิ่มระดับความเร็วขึ้นมา ตอนที่เราเก่งแล้ว อืม